ใจควันแทบไม่มีเลยนะคะ นี่เป็นเก่านอกเดิมๆนะคะ ฮ่ามีไฟส่งสัญญาณด้วยนะครับ ได้ค่ะ นี่นะคะเราเต้นประกอบด้วยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวแล้ววันนี้มารู้จักกับน้อง TS90 นะคะ หรือ 90 แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง Power Star นะคะ ปั๊มบอลเป็นลายสกอตด้วย ปั๊มเฮดลายสกอตนะคะ ที่เรารู้จักกัน คันหน้าตัวนี้นะคะเป็น New Holland ตัวนี้คือตามสภาพนะคะ ลูกค้ามีเพิ่มเติม ชุดใบมีดด้านหน้า นะคะ ยาว 8 ฟุตอันนี้แล้วก็มีกระจังหน้าด้วยที่ติดตั้งไปอันนี้เป็นของใหม่นะคะ ตัวนี้คือเป็นเดิมๆเก็บงานพร้อมใช้นะคะ ลูกค้ามีเพิ่มตัวนี้นะคะ แปรงกองเปียก แล้วก็จะมีเดินไฟพร้อมแบตเตอรี่พร้อม เราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่า ในระหว่างที่เขากำลังอธิบายกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเกียร์ 12x12 ใช้ยังไงนะคะ อันนี้มีเพิ่มแขนกลางไปด้วยด้วยว่ารถเมืองนอกนะคะ เป็นใช้งานมาแล้วบางครั้งก็จะมีอุปกรณ์มาบางครั้งก็ไม่มีมานะคะ อันนี้เป็นยางเดิมๆกระทะเดิมๆมีลูกค้าเพิ่มเวทไปด้วยนะคะ ข้างละ 2 ก้อนนะคะ เวทของพวกเราของช.ด่านช้างนะจ๊ะ หนักประมาณ 33-35 กิโลนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ 12 เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ เกียร์ 12 จะเหมือนตัว TS 6020 นะคะ เดินหน้าถอยหลัง 12 เกียร์ และเราจะมาฟังเสียงเครื่องหวานๆ เพราะว่าตามสภาพคันนี้จะเพราะเหมือนเช็ค 100% ของช.ด่านช้างยังไง อ่ะพร้อมมีหนูไฟงามเลิศ
เห็นจะลองรถใหม่ๆวิ่งให้ฉิวกันอ่ะ
ต้องลองรถให้ลูกค้าค่ะ นิดนึง หนูใบมีดก่อน ลูกค้าคือแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องลองให้ดู แน่นอนสิคะว่าเราก่อนจะส่งรถนะคะ เราต้องลองว่าอยู่ที่เราคือรถใช้งานปกตินะคะ นี่เป็นตามสภาพเป็นไงเสียงเครื่อง เพราะมากเลยค่ะ เพราะจับจิตจับใจควันแทบไม่มีเลยนะคะ นี่เป็นเก่านอกเดิมๆนะคะ ฮ่ามีไฟส่งสัญญาณด้วยนะครับ เรามักจะวิ่งตามไม่ทัน รายงานสดนะคะ TS90 คันนี้นะคะน้องไปกำแพงเพชรนะคะ ใครเจอก็อย่าลืมทักทายนะคะ หรือว่าส่งคลิปมาให้พวกเราบ้างด้วยนะคะ แอโรสไตล์ นี่นะคะ ขึ้นลงปกตินะ สวยเลิศใช้ลายเราไปดูด้านหลังกันนิดนึง ขอดูวิดีโอหน่อยคลัช โอ้เดี๋ยว โอเค นี่ปั่นปกตินะคะน้องช่วยน้องนิดนึง หยุดได้จ้า เดี๋ยวนะคะเราดูกันเราก็บอกโลกแป๊บนึงนะครับ นี่นะคะลงปกตินะคะไฮดรอลิกนะ เลิศมากโอเค ใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะอันนี้นะคะเป็นเกียร์ 12x12 ส่งถ่ายเกียร์ให้พี่นิดนึง เกียร์ 12x12 นะคะ โชว์หน้าปัดเรือนไม้สักนิดโอเค ขอบคุณครับ นี่ค่ะเกียร์12นะคะแล้ว เป็นกองอันนี้เป็นท้ายใหญ่นะคะด้วยความว่ากองไฮดรอลิกเขาเป็นลูกใหญ่นะคะแล้วมีกองเดียวนะคะไม่ใช้ไฟฟ้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ TS90 นะคะตามสภาพนะคะปั๊มเฮดไลน์สกอตนะคะฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะหรือว่านะคะ IG นะคะหรือ TikTok นะคะ YouTube ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะหรือว่าฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากพวกเรานะคะช.ด่านช้างนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณ อีกครั้งนะคะจากลูกค้ากำแพงมากๆนะคะที่ส่งตรงรถนี้นะคะกำลังจะไปนะคะฝากด้วยนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ บ๊ายบาย